วันนี้พามาชมทุเรียนต้นคู่จ้ะทุกคน ต้นนี้ก็อันเนี้ยจ้ะ รู้สึกว่า ยอดเขาหรือว่าปลีเขาไม่ค่อยไม่ค่อย จะงอกงามเท่าไหร่เนาะ ไม่เหมือนกับต้นนี้จ้ะทุกคน ป้าก็คิดว่า จะ เอาต้นนู้นนะจ้ะต้นนู้นที่ว่าไม่ ไม่ค่อยสวยนะ จะเอาออกอะเอาออกให้เหลือต้นเดียวอะจ้ะ แต่ก็เออลังเลใจจ้ะทุกคนว่าเออ เลี้ยงไว้สักพักหนึ่งก่อนเพราะว่า อืมก็ยังดูดูไปก่อนนะนะ อ่าเพราะว่าอีกต้นหนึ่งอ่ะอีกต้นหนึ่งที่ว่า เขาอ่า เขางามเขาสวยนะ มัน เนี่ยจ้ะต้นเนี้ย จะทำแบบว่าให้ต้นนี้ เปรียบเทียบได้ว่าต้นนี้ไม่ ไม่ค่อยอ่า ไม่ค่อยงามอ่ะ ป้าว่าเออถ้าเลี้ยงไปก็ ว่าจะเสียเวลานะ ก็คิดว่า จะ เอาต้นนี้ออกอ่ะจ้ะ แต่ว่าก็คิดว่าเอออีกสักพักนึงนะลองดูไปก่อน ไม่เหมือนต้นนี้นะงาม เนี่ยเขาเริ่มอ่า แตกแตกปลีแตกยอดแล้วนะเขาเรียก ก็วันนี้ก็พามาชมอ่า เกษตรผสมผสานของป้าจ้ะเนี่ยที่ตรงนี้ก็ปลูกทุเรียนต้นคู่เอาไว้ แต่ว่าอาจจะเหลือต้นเดียวก็ได้จ้ะ ต้นเดียวหรือว่าต้นเดียวเนี่ยจ้ะ เพราะว่าต้นนี้ก็ดูอาการไปก่อนว่า อ่าเขาจะ เขาจะอ่าเจริญงอกงาม หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะต้นนี้งามต้นนี้คิดว่า เขางามมากกว่าต้นนู้นมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นฝรั่งที่ว่าป้าซื้อมาอีกสองต้นนะนะ เขาก็ต้นเขาอาจะ โตหน่อยแล้วก็ ป้าก็ได้รูดใบรูดอะไร เลี้ยงเขาไว้แล้วก็ เขาก็จะมีผลออกมา ตรงนี้ก็เนี่ยจ้ะก็เป็น พื้นที่ในสวนที่ว่าปลูกผสมผสานไปนะตรงนี้ก็เป็นมะละกอบ้างมะเขือบ้างอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็นี่อีกต้นหนึ่งจ้ะจะเป็นฝรั่งจ้ะ ก็ เลี้ยงต้นเลี้ยงนั่นไปก่อนเพราะว่าปลูกปลูกไม่นานจ้ะ ส่วนทุเรียนต้นคู่นี่ก็ป้าปลูกประมาณสักเดือนหนึ่งได้เนาะ ประมาณเดือนหนึ่งอะจ้ะ เนี่ยต้นนี้ เขาแบบยอดเหมือนแห้งอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ป้าก็ คิดอยู่ว่า เอ่อ เอาออกอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็อีกต้นหนึ่งจะเป็นต้นเขาเรียกต้นเดี่ยวนะ ทุเรียนต้นเดี่ยว อันนี้ปลูกไว้ ก็หลังต้นคู่นู้นนะจ๊ะ ตรงนี้ปลูกที่หลังจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็มาเดินชมสวนกันจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลองกอง ลองกองนี้รู้สึกว่า อ่า โตช้านะ เขาบอกว่า อ่า เห็นเขาพูดว่าลองกองนี่เป็นสิบปีอะกว่าจะ อ่า ได้ ได้ทานผลเขาอะนะ นี่ก็เป็น อ่า เกษตรผสมผสาน ปลูกตรงไหน อ่า มีพื้นที่ว่างป้าก็ปลูกไปเรื่อยจ้ะ ก็จะมีส้มโอบ้างเนี่ยจ้ะ ส้มโอก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่เหมือนกันจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเงาะจ้ะ เงาะก็ปลูกไว้สองต้น มีพริกมีอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ เนี่ยพื้นที่ก็ อ่า ค่อยๆเก็บค่อยๆ อ่า ทำไปเรื่อยจ้ะ รกบ้างอะไรบ้างก็ อ่า ค่อยๆทำไปจ้ะทุกคน แล้วมะเขือต้นนี้ก็จะดกดีจ้ะ ลูก อ่า ออกใหม่ก็เยอะจ้ะ ป้าก็ช่วยเขา อ่า ดึงดอกที่ว่าจะหลุดจะร่วงอะนะ ป้าก็ดึงออกมา ตรงนี้ก็หน้าฝนจ้ะทุกคนก็ อ่า ไม่ค่อยได้รดน้ำเท่าไหร่ แต่ว่าก็ปลูกแบบ อืม อินทรีย์ธรรมชาติจ้ะทุกคน ก็เนี่ยจ้ะ พอผ่านแล้งมาได้ก็ ก็ดีนะ ต้นไม้ ตรงนี้ส่วนตรงนี้จะเป็น อ่า ปลูกถั่วไว้จ้ะ ถั่วฝักยาวที่ว่าปลูกไว้ อ่า สองแปลง สามแปลง แต่ว่าเป็น อ่า แปลงไม่ใหญ่จ้ะทุกคน ก็พอได้เก็บกินจ้ะ ก็ไม่ดกมากนะ แต่ว่าก็พอได้เก็บกินจ้ะ ปลูกแบบ อ่า ปลอดสาร ก็จะมี อ่า เนี่ยที่ปลูกใหม่ก็จะเป็น อ่า มะเขือบ้างอะไรบ้างเงี้ยจ้ะ อ่า มะละกอต้นนี้ป้าก็คิดว่า อืม ปล่อยไว้ก่อนจ้ะ มีต้นมะนาวบ้างอะไรบ้างอะจ้ะ เนี่ยจ้ะ นี่ก็ต้นแรกที่มาปลูกจ้ะ ที่เป็นฝรั่งจ้ะ เนี่ยจ้ะ ตรงนี้จะเป็น ต้นฝรั่งที่ว่าป้าปลูกไว้ อ่า ไว้ก่อนเลยจ้ะ ป้าก็ได้พรวนดินนู่นนะจ้ะ พรวน พรวนดิน อ่า อ่า โพนทุเรียนนะนะ รอบข้างอ่ะ รอบข้าง เนี่ยจ้ะเขาก็เริ่มแตก กิ่งแตกนั่นมา นี่ก็เป็นแปลงของอ่าถั่วฝักยาวนั่นแหละจ้ะ เนี่ยพอได้เก็บจ้ะพอได้กินแล้วนะปลูกเอง แบบปลอดสารบ้างอะไรบ้างปลูกแบบอินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ เก็บกินแบบ ไม่ได้กังวลใจนะ ว่าจะมีอะไรหรือเปล่าตรงนี้เป็นถั่วพูพูดถึงถั่วพูป้าก็ วันที่ว่าป้าถ่ายคลิปนี้ป้าก็ได้เก็บ ไป ไปกินบ้างแล้วนะไปทานบ้างแล้วเนี่ย เก็บทั้งถั่วเก็บทั้งถั่วพูเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะปลูกไว้ไม่มากแต่ว่าก็ พอได้เก็บกินจ้ะทุกคน ถั่วพูก็ ก็เยอะเหมือนกันนะเขาออกอ่า ออกลูกอะเขาเรียกออกผลออกลูกอะนะเขาเรียก เนี่ยจ้ะออกมาเยอะเลย เนี่ยมีเล็กๆเต็มเลยจ้ะ ที่ออกใหม่อะนะ เนี่ยจ้ะก็เก็บไปหลายรอบแล้วจ้ะเนี่ย เดี๋ยววันนี้ก็ เนี่ย เก็บอีกจ้ะเก็บพอดี ทำกับข้าวไว้แล้วก็ จะเก็บ ถั่วพูแล้วก็ ถั่วฝักยาวจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะ บรรยากาศ ภายในสวน เล็กๆของป้าเนี่ยจ้ะ ปลูกไปเรื่อยจ้ะปลูกทำ ทำอะไรดูอะไรปลูกมีอะไรก็ปลูกนั่นแหละจ้ะ ทุเรียนนี่ปลูกไว้เยอะแล้วก็ไม่รอดแล้วป้าก็ถอนทิ้งไปบ้างอะไรบ้างก็ปลูกใหม่จ้ะตรงนี้ก็เป็นพริก พริกก็สุก สุกแดงนะเนาะตรงนี้ก็เป็นอ่า เนี่ยจ้ะดอกแครดอกแคร ป้าก็พามาชมสวนจ้ะวันนี้สวนเล็กๆน้อยๆปลูกผสมผสาน ไปเรื่อยจ้ะทุกคน